อันยังค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง JustPaan แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ช่องเรานะคะจะมาทำ vlog เป็นคลิปแรกของเรานะคะ ที่จะทำก็วันนี้นะคะ เรามีอยู่สองอีเวนต์ด้วยกันก็คือ จะไป meet lumin เนาะแล้วก็จะไป showdc ตอนเย็นนะคะ จะไปถ่ายคลิปรีวิว คาเฟ่บางทันเลยพวกนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงมาดูกัน
세 번까진 부딪혀봐. 여섯 번쯤 울지라도 다섯 번 더 이겨내면
ตอนนี้เรามาถึงบิ๊ก เอ็ม อาร์ ที แล้วนะทุกคน นี่คือสิ่งที่เราเจอ เข้าไปดูแป๊บ ความไอคอนนะคะ ลองไปจองตั๋วดีกว่า จะไปเจอกันข้างล่าง ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ใน เอ็ม อาร์ ที แล้ว <laughs> กำลังรอผู้ร่วมขบวนการอีกคนนึงนะคะ ดู
ผู้ร่วมขบวนการ <laughs> จะไปปล้นแบงค์ไหนนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่งานมีlumin เนาะ ก็วันนี้วันที่สิบนะคะ งานมีlumin ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกัน
끝이 보이기 시작해. 조급하게 달릴수록 중요한 걸 놓칠 뿐이야. 내게 좀 더 시간을 줘. 숨을 고를 수 있게 해. 늘 같은 곳에서 떠오는 태양처럼
ตอนนี้เข้ามาในงานแล้ว สิ่งที่ได้นะคะ น่ารักมาก นี่ด้วย แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้แกะ <laughs> ดูรอบๆ
오는 태양처럼 삼, 육, 오 난 매일 아침 잠든 널 깨우며 하루 시작해. 삼, 육, 오 일 분 일 초에 틈도 없을 만큼 함께 할 거야. 삼, 육, 오 네 손을 잡고 삼, 육, 오 놓지 않을게. 소리내어 세 번 웃고 여섯 곡의 노래를 들어. 다섯 시간 자고 나면 다 별거 아닌 게 될 거야. 난 너를 지키는 저 빛의 기사처럼 삼 육 오 너의 앞에서 오직 널 이유로 검을 휘둘러 삼 육 오 마치 널 위해 태어난 것 같은 매일을 살게.
<laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรานะคะเสร็จภารกิจการไป
นี่ถ่ายกล้องนั่นถ่ายกล้องนั่น
meet lumin เรียบร้อย คนนี้คนนี้ได้มาคือแบบโอ้ยดีอ่ะ นี่นะคะคือสิ่งของที่เราไปสอยมาได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไป showdc ต่อแล้วกันเนาะ
ที่เราสอย
ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปรีวิวนะคะ ตอนนี้ก็รอรถ นี่ผู้ร่วมทริป โอเคเราไปเจอกันที่
ผู้รอดชีวิต
showdc เลย ตอนนี้เราถึงที่ showdc แล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ไปถ่ายรีวิวค่ะบางทางคาเฟ่เรียบร้อย ตอนนี้ก็เดินดูรอบๆแล้วกันเนาะ มีร้านอะไร ร้านไก่ ตรงนู้นเป็นร้านคิมชิงบัส เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราจะไปดูตรงมุมที่เป็นรูปมือกัน คลิปนี้เป็นคลิป vlog ที่แบบว่ารีวิว showdc ไปในตัว <laughs> จะได้ไม่ต้องทำคลิปแยกใดๆ <laughs> อันยองหน่อย ถึงแล้วตรงนี้เป็นสตาร์เอเวนิว เห็นไหมเอ่ย มีร้านชีวาอยู่ตรงนู้นด้วย เห็นไหมคะ นู่น <laughs> ทุกคน เห็นไหมเอ่ย มันแสงมันสว่างมาก ตรงนี้เป็นโซนที่แบบติ่งเกาหลีควรมา
โอ้ยเราอุ้มมือเล็กมา
นี่นะคะ
ก
ร้านลุงซาย มีความแบบว่า นี่ <laughs> ต่อ แสงมันสว่างมากมองไม่เห็นอ่ะ ทู พี เอ็ม ฝั่งนี้มีอะไร เป็นแบบว่าลายเซ็นนะ มือของแบบเหล่าดารา เรามาถ่ายดูด้านหลัง
โอ้โห
มาเล็กโซมาเล็กโซ มือใหญ่กว่า <laughs> ความมือใหญ่กว่านี้ ความ นี่ร้านของเลน น่ารัก
แต่ไม่ได้
เราจะมาดูก็อตเซเว่นกันนะคะทุกคน ว้าว ขอสู้ขอสู้ขอสู้ มีความ ซี แอล ซี ตรงนู้นนะ ฮะ ใช่ใช่ ตอนนี้ไม่มีเวทีแล้ว อลังการนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นไหนเนี่ย ชั้นไหนสักชั้น ชั้นสามอะ เราจะไปดูบิ๊กแบงกันนะทุกคน <laughs> มีความเก้าอี้อยู่ตรงนี้ มีความไอคอนอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
ใช่ข้างหลัง นี่เก้าอี้ ซุป ไปดูไอคอนไอคอนไอคอนกันดีกว่า
หน้านูน หน้านูนอ่ะ
น่าดู
หน้ามันมีอะไรไม่รู้นูนออกมา
คือความดีอะ ตอนนี้ก็ บิ๊กแบง เราเดินต่อนะคะ คือหน้าเริ่มซีดมากแล้ว เพราะว่าลิฟต์ลืมเอามาจากบ้านแล้วค่ะทุกคน โอ๊ยมึนหัวเอง ไปเราไปดูชั้นบนกันดีกว่า มาดึกนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ เรา จะมาซื้อของที่เคมาร์ทไง และสิ่งที่เจอคือ <laughs> มันปิดแล้ว <laughs> มันปิดแล้วอ่ะทุกคน ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดู วาย จี กันดีกว่า มีความแอบอยู่ข้างหลัง ไปเราขึ้นไปดูกัน
เอ้ยนั่นมันเป็น วาย จี นี่ ใช่ ทู เอ วัน
ตั้งแต่สองพันสิบห้า
บุทบกบุทบก อยู่ด้านบนโคตรร้อนนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนดาดฟ้านะคะทุกคน เหมาะกับการถ่ายรูปมาก ข้างบนจะเป็นแบบ วาย จี อ่ะ นี่นี่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ตรงนี้ร้านซับซี ไหนมันยังไม่เปิด มันมีผักตรงนั้นแหละโคตรน่าไป วิวสวยมาก คาเฟ่บิ๊กแบง ไม่รู้ มองไม่เห็นเลยค่ะไฟมันเยอะจัด ดูวิวอะค่ะทุกคน วิวคือสวย ไฟแบบว่าจัด ตรงนี้เราไปไม่ได้แล้วอายุไม่ถึง
ค่ะ <laughs> อายุไม่ถึง
อายุไม่ถึง มีความบอยปกรณ์เลย ก็วันนี้นะคะ สภาพเราคือโทรมมาก วันนี้เราก็เลยจะขอปิดคลิป vlog คลิปแรกของเรานะคะ ที่ showdc เลยแล้วกันเนาะ ก็ คลิปอาจจะสั่นอาจจะอะไรบ้างก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าเราเดินทางเยอะมากวันนี้ ก็มันคลิปนี้ได้เป็นคลิปที่แบบ vlog แล้วก็ผสมรีวิว showdc ไปในตัวแล้ว ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JustPaan ตามนี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย